ปู่การ์ปเกมเมอร์ วันนี้มาอยู่กับคุณ Traffic the Night Channel นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่ม โหมดทั่วไปกันดีกว่าครับ โหมดโดดร่มนะครับ มาสามสองหนึ่งกดนั่นครับผม มา
ครับผม
โอเค
ผมนะครับผม นี่นะผม
สวัสดีครับผม
ครับผม
เดี๋ยวตาเนี้ยผมจะแบบ เปิดล่าง
นะครับผมสู่สมรภูมิรบนะครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้วผมจะยิงหัวแบบ เน้นเน้น
คมๆนะครับผม
เน้นเน้นๆนะครับ คุณ Traffic ครับ
ว้า ว
คุณจะยิงหัวเน้นปะครับ
ผมเจ็บนะผม
คุณจะยิงหัวเน้นปะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เน้นๆเลยนะครับ ซ้ายมือครับ ไปลงซ้ายมือไป
ไปตรงนั้น
ลงซ้ายมือนะครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มกราฟกระโดดเลยนะผม
เดี๋ยวปู่การ์ปจะกระโดดนะครับ ลงเลยนะครับ มาครับ Traffic ตามมาครับ ตามปู่การ์ปมาในแผนที่
เดี๋ยวนะครับผมปุ่มกราฟครับผม
แผนที่ของ Next Career
ครับผม
โอเค ลงมาตรงซากปลักผักพังมอซ่านะครับ แล้วเดี๋ยว
ครับผม
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ผมจะมาเก็บเงินก่อน เพราะว่าเขามีภารกิจที่ต้องทำภารกิจอันทรงเกียรตินะครับ
ทำภารกิจอันทรง ซึ่งวันนี้เรา
แล้วเขา ก็ต้อง
บนบ้านเลยนะผมพอดีว่าลงมาปุ๊บแล้วผมก็จะเก็บอาวุธได้เลยนะผมเตรียมแบบว่า
ได้ปืนแล้ว
เอาละครับ
ให้อาวุธทัน
ตอนนี้คุณ Traffic เจอคนเหรอครับ
ลงมา ว่า
เจอคนเหรอครับ
ขอโทษครับแป๊บนึงครับ ขอบคุณครับ
เจอ
ขอบคุณครับ
เจอคนไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ รอ Traffic ไปทำธุระก่อนนะครับ
ตอนตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับผม คุณเจอคนใช่ไหมครับผม ก็เตรียมกล่องยาครับผม
เดี๋ยวขอ
กินไม่ได้
เก็บของก่อนนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตอนนี้ได้ยินเสียงปืนครับ
แล้วก็กดปุ่มครับผมขอโทษครับผม
เสียงปืนดุดันเมื่อกี้ แสดงว่า
ใช่ครับผม
จะต้องมี
แต่ว่าเราสู้กันอย่างดุเดือดครับผม
จะต้องมีตัวละครลับโผล่มาแน่นอน ใช่ไหมครับ
นี้นะครับผมเราจะไปบูนะครับผม
แต่ตอนนี้ผมหาเงินก่อนนะครับ เงิน
ครับผม
ตอนนี้ไม่เจอเงินเลย เพราะว่าเงินเนี่ยหายไป ตอนเนี้ย เจอคนเหรอครับ เจอคนเหรอครับ อุ้ยเจอเงินแล้วเจอเงินแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเงินก่อนครับ
ครับผม
เงินเนี้ยเราต้อง ดูก่อนว่ามันอันตรายหรือเปล่า เราจะต้องปาระเบิดใส่โอเคถ้าเกิดเงินไม่เป็นอะไรเนี่ยแสดงว่าเป็นเงินบริสุทธิ์นะครับ เงินบริสุทธิ์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อุ้ย
ใช่ครับผม
ยิงใครเหรอครับอุ้ยโดนยิงโดนยิง เดี๋ยวเราย่อก่อน
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
ย่อย่อจัดแล้วผมเป็นสายย่อนะผมมาเป็นสายย่อนะ
หนีไปไหน
มาเป็นสายย่อเรียบร้อยครับผมลูกครับผม
อ้าวยิงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพของเรา ว่าเขาเนี่ย น่าสงสาร อุ้ยอุ้ยเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว
เจออีกแล้วผม
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
เจออีกแล้วครับผม
อยู่ไหน
จังหวะนี้ใส่เข้าไปครับผมใส่เข้าไปครับผม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหนีไปไหนเนี่ยตอนนี้หนีไปไหน โอ้โหยิ่งโดนเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
เราอย่าเพิ่งไปฆ่าเขานะครับ
ครับผม
เราจะต้องมาดูสภาพศพก่อนว่า เราจะสามารถ
จบครับผมโอ้โหเลยท่าจบนะผม
เจอตัวไหมอุ้ยไปหยิบกระเป๋าสามก่อนครับเพราะกระเป๋าสามเนี่ยสามารถจุของได้เยอะอุ้ยเจอคนอีกแล้วครับเจอคน
เฮ้ยคนครับผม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  จังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ผมก็เลยจะไปช่วยคุณปู่การครับผมจังหวะนี้ขึ้นไปแล้วครับผมไล่ตามครับผมไล่ตามไล่ตามครับผมยิงเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยล่วงครับผม
ไปไหน ถูกครับเกมที่ อุ้ย โอเคยิงไปแล้วโดนนะครับโยน
มีอีกตัวหนึ่งครับผมมีอีกตัวหนึ่งมาทางฝั่งนี้นะผมมาทางฝั่งนี้ครับผมทางฝั่งนี้เก็บต่อครับผม
โอเค เก็บหมดตีนะครับครับ โหดมากเลยนะครับ
ขอท่าจบนะผมท่าจบนะผมนี่เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ผมหากระเป๋าสามอยู่ อ๋อนี่ไงเจอแล้วกระเป๋าสาม ที่เราจะมาตามหา โอเคผมว่า Traffic
การมันถ่ายติดผมยิงวะ
ฮะ
มันมันถ่ายติดผมยิงวะ